สวัสดีครับ สนใจประเมินราคารถคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับ ชวนชมรถสวยสภาพพร้อมใช้งานหนึ่งในร้อยนะครับ คันนี้ซื้อไปไม่ต้องทำอะไรแล้วครับ พร้อมขับพร้อมขายพร้อมโอนนะครับ สมบูรณ์ทุกจุดเอาไปใช้งานกันได้เลยนะครับสำหรับคันนี้ Toyota Camry ปี สองพันสาม นะครับ สองจุดสี่ ตัว Q เป็นตัวท็อปสุดเลยนะครับ เรียกว่าออปชั่นจัดเต็มนะครับ คันนี้ใครที่กำลังเล็งหารุ่นนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ เปิดมาในราคา หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ สภาพงดงาม แล้วก็ไม่ต้องเก็บทำอะไรเพิ่มครับ ซื้อไปขับได้ยาวๆครับ รุ่นนี้ลองชมลองเช็คดูได้นะครับ ใครสนใจไปดูรถทดลองขับนะครับ ที่รังสิตนะครับ และถ้าใครชอบจริงๆนะครับ ก็ให้น้องเขาจัดส่งได้ถึงหน้าบ้านนะครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ คันนี้การันตีให้ว่า ส่งถึงบ้านแน่นอนนะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านไกลนะครับ ไม่ต้องกังวล โทรเจรจาสอบถามนะครับ ชอบจริงให้เขาขับส่งเช็คสภาพหน้าบ้านได้เลยนะครับ สภาพภายในสวยงามมากๆนะครับ กว้างขวางนั่งสบาย เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า แอร์หลังม่านหลังไฟฟ้า สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ เซ็นเตอร์ล็อกแอร์แบ็ก คันนี้แอร์แบ็กสี่ใบนะครับ ความปลอดภัยสูงสุด ลองชมดูก่อนได้สวยถูกใจสมาชิกหรือเปล่านะครับ ตัวนี้ เป็นเรือนไมล์สามสี่นะครับ เป็นตัวท็อปก็ กระจกก็ปรับไฟฟ้านะครับ ขึ้นลง ปรับซ้ายขวาก็ไฟฟ้านะครับ สภาพสมบูรณ์ครับ เดิมบางโรงงานทุกจุดนะครับ ใครหาไว้ใช้งานทรงนี้หรูๆแบบนี้นะครับ ห้ามพลาดนะครับ สภาพภายในเบาะหนังนี่ใหม่มากๆนะครับ ต้องบอกก่อนว่าสวยและก็สมบูรณ์ที่สุดนะครับ รุ่นนี้เอาไปใช้ไม่ผิดหวังครับ ลองชมดูก่อนได้นะครับ ไปเช็คไปตรวจสอบก็ได้นะครับ สำหรับสมาชิกที่อยู่บ้านใกล้นะครับ เบาะคู่หน้าปรับไฟฟ้า Center Lock Airbag เอ บี เอส สิ่งอำนวยความสะดวกครบครันนะครับ ภายในตกแต่งลายไม้สวยงาม กว้างขวางนั่งสบายนะครับ เป็นอันว่าถ้าใครชอบรุ่นนี้และกำลังเล็งหานะครับ คันนี้ถือว่าดีงามครับ ราคาประมาณนี้นะครับ จับต้องได้แน่นอน เพราะอย่างที่ผมเคยนำเสนอนะครับ ถ้ารถแบบนี้ทรงนี้ไปเต็นท์ราคาจะไปอีกราคาหนึ่งครับ นี่เลยครับ สภาพสมบูรณ์นะครับ ภายในดูใหม่มากๆ แล้วก็กว้างขวางนั่งสบายนะครับ แอร์เย็นถึงข้างหลังแน่นอนนะครับ เบาะคู่หน้าก็นั่งสบายครับ แน่นๆนุ่มๆ หาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ ลองชมดูได้ หาข้อมูลเพิ่มเติมได้นะครับ ในแฟนเพจแฟนคลับ YouTube นะครับ มีคนรีวิว เฉพาะชัดๆเจาะจงเลยครับ สำหรับผมทำหน้าที่ชี้เป้านะครับ ใครชอบสนใจไปดูรถนะครับ วิ่งมาโดยประมาณ สองแสนห้าหมื่น นะครับ คันนี้ใครซื้อไปจะเป็นมือที่สองนะครับ แต่ต้องบอกเลยว่าทั้งสองเจ้าของนี่ดูแลรถดีมากๆนะครับ รถระดับคลาสนี้ออกมาต้องมีล้านสี่ล้านห้านะครับ ตอนนี้เหลือแค่ หนึ่งแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ แจ้งมาจากช่อง YouTube ขอส่วนลดได้เลยครับ ลองชมดูได้ถูกใจหรือเปล่านะครับ ออปชั่นจัดเต็มนะครับ คลิกที่ชื่อคลิปอ่านรายละเอียดดูได้เลยครับ สำหรับนี้ก็อีกหนึ่งทางเลือกนะครับ ให้พี่น้องสมาชิกเอาไปใช้งานกันนะครับ ชมดูได้ไปทดลองขับท่านจะตัดสินใจได้แน่นอนนะครับ ตัวนี้ สวยครับสมบูรณ์หาไว้ใช้งานห้ามพลาดนะครับ ราคาแบบนี้ไม่มีมาบ่อยๆแล้วนะครับ เพราะว่าเอามาลงขายทีไรหมดทุกทีนะครับ นี่นะครับไฟส่องสว่างครบนะครับ ขึ้นลงสะดวกสบายนะครับ เย็นแน่นอนนะครับคันนี้แอร์สองแถวชุดหลังนะครับ เป็นแอร์ดิจิตอลนะครับ แยกซ้ายแยกขวานะครับ จะเย็นเฉพาะข้างหน้าก็ได้ จะเย็นเฉพาะแค่คนขับก็ได้ เย็นข้างหลังอย่างเดียวก็ได้ครับ เป็นแอร์ระบบดิจิตอลแยกได้นะครับ ออโต้นะครับ สมบูรณ์สวยทุกจุดนะครับ ใครเน้นหารุ่นนี้ไว้ใช้งาน ถ้าติดตามช่องนี้บอกเลยว่าห้ามพลาดและถ้าผมแนะนำและการันตีนะครับ ต้องบอกว่าคันนั้นน่าสนใจสุดๆครับ เพราะว่าผมไว้ใจคนขายครับ เขาคัดรถสภาพคัดรถงามๆมาให้ ฉะนั้นเวลาที่ผมการันตีเนี่ยผมไม่เสียชื่อช่องแน่นอนนะครับ ลองชมดูได้นะครับ ถ้าใครสนใจจริงๆ เน้นชอบโทรเจรจา จัดส่งได้ถึงหน้าบ้านครับ การันตีให้ว่ารถสวยพร้อมใช้ครับ เช็คสภาพสมบูรณ์ก่อนใช้นะครับ หน้าเดิมหลังเดิมไม่มีโดนหนักแน่นอนนะครับ สภาพพร้อมใช้จุดครบครับ น็อตไม่ถอดฝาไม่แกะครับ เรียกว่าสมบูรณ์ทุกจุดเลยครับ ดูเครื่องยนต์นะครับ เครื่องยนต์ตัวนี้อึดทนนะครับ แล้วก็ใช้งานง่ายครับ ดูแลตามอาการครับ อัตราการกินน้ำมันนอกเมืองก็มี สิบเอ็ด สิบสอง สิบสาม สิบสี่ ขึ้นอยู่กับจังหวะการเหยียบการเร่งของสมาชิกคนใช้นะครับ สองจุดสี่ คิว เป็นตัวท็อป